สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายทั้งหลาย ทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวเด้อจ้า อยู่ทางต่างประเทศไกลๆ พุ้นก็ได้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็พบพ้อกับตั๊กแตนอีกคือเก่าค่ะ มื้อนี้ตั๊กแตนพากินแซ่บอีกแล้วค่ะ มื้อนี้กินน้ำพริกปลาดุกเนาะค่ะเนาะ มีน้ำพริกปลาดุกแซ่บๆ ค่ะ มีผักหลายๆ แล้วก็มีซุปหน่อไม้เนาะค่ะ แล้วก็มีผักดองจ้าพี่น้อง ส้มผักเนาะค่ะ ผักกาดเขียวค่ะพี่น้อง กินกับน้ำพริกเนาะค่ะ น้ำพริกปลาดุกกับไอ้ซุปหน่อไม้เนาะค่ะเนาะ ผักหลายๆ คือเก่าค่ะ ใบบัวบกเนาะค่ะ มากินกันเลยเนาะจ้า บ่เว้าหลายเนาะค่ะ แซ่บๆ นำกันคือเก่าเด้อค่ะ พี่น้องป้องปาย น้ำพริกปลาดุกแซ่บๆ ค่ะ กินกับข้าวเหนียวจ้าพี่น้อง ผักก็งามงามคักจ้ะ ผักกาดซอยเนาะจ้ะ ผักกาดน้อยบ้านเฮาเนาะค่ะ ซุปหน่อไม้ก็แซ่บคักเนาะจ้ะ เปรี้ยวพอดีกินค่ะพี่น้อง ส้มผัก ผักดองเนาะจ้ะเนาะ สุดยอดอีหลีค่ะ ของแซ่บอีสานเนาะจ้ะเนาะ เมนูของอีสานแซ่บจ้ะพี่น้อง ทักทายกันคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง สบายดีกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ เอาเป็นว่าคลิปนี้ตั๊กแตนก็สิขอจบคลิปไปก่อนนะคะพี่น้อง คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่เนาะค่ะ คลิปหน้าก็สิมีเมนูแซ่บๆ มาฝากคือเก่านะจ๊ะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามชมคลิปด้วยจ้า บ่ลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปเนาะค่ะเนาะ พบพ้อทักทายกันวันละนิดจิตแจ่มใสเนาะจ้า มื้อนี้ก็ขอจบคลิปไปก่อนเด้อค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ